สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศนะครับ ห้วยน้องเอนะครับ วันนี้มาตึกแหกินข้าวปลาพี่น้อง มาวานเอาปลา มาปิ้ง กินข้าวกับบรรยากาศสวยๆ นี่ครับ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ก็เลยพากันมาวานแห เอาไว้มันจะมาบ่พี่น้อง อยู่หาปลากินกันแล้ว ว่าใช้มันไม่ได้ปลา
นี่ฮะ
ฮะ ปลา โอ้ คือมันมีอันเชือกกูเว้ย
ไปอีกแล้ว
โอ้ ถือกับฟังตัว
ผมบอกต้องเรียกเรียกอยู่
ไปยัง ไปยัง อ้าว มาเลยตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่
กบหนึ่งตัว
เดี๋ยวก็ต้องเถิกเถิก เอามา เนาะ มันเลิก ปลาแดกอะไรได้ดิ มาส่งเมื่อยอยู่นี่เนาะ ปลามาส่งเมื่อย ตายยัง เบิ่ง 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 ปลาขาวหมด <laughs> ปิ้งเอาไปปิ้ง ปลาขาวหมด
หมดก็เหี้ยโปกกูก็เงือดไหล
หัวหมอมากลางนี่เว้ย บรรยากาศนะครับ ที่แก่งยาวนะครับ น้ำป่าไหลหลากของแท้ ไปแล้วครับพี่น้องครับ โซ่เบิ้ง โซ่เบิ้ง มันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้ โอ้ ไปเบิ้งพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ นี่ เอิ้นปลาหยัง ได้ปิ้งเลยพี่น้อง ปลาตะเพียน ปลาปาก ปลาปากน้อย นี่ครับ ของแท้ โอ้ บรรยากาศสุดยอด มาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เออ ปลาสูด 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 ได้ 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 ฮะ ใช่ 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 โอ้ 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 ไป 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 พี่น้อง ได้ยัง ได้ยัง ยัง โอ้ย กูบอกตึกเหีย มาเบิ่งกันนะ โอ้ย ยังต้องมาหมานเถอะเนาะ เด็กน้อยโดดดุ้มหั่งตัวนั้น โอ้ หมานคักหมานเนี่ย ไอ้สัตว์ดิ
เอาเมือนำเลยนี่ มันจะเมือนำบ่จัก
แต่มันพยายามแพ้มันปลาปากไงมัน ว่า เดี๋ยวย่างข้ามไป บรรยากาศนะครับ ที่แก่งยาวนะครับ วันนี้เฮากะสิมาหาอยู่หากิน เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องครับ ตึกแหแก่งยาวนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ โอ้ย ยังตอกเดึก มันได้กี้ มันได้กี้ กลางคืนน่าจะขึ้นดีอยู่ ยามเว็นมันฮ้อน ปลาบ่ขึ้นปานใดครับ นี่ ผ่านไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็ถึงเองนะครับ ฝนมา น้ำมา ปลาก็มาครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วง อีสานบ้านเฮา อึดแนวกิน สุดยอดเท่านั้นล่ะ ถ้าเข้าป่าเข้าดอนกินโลด ฮะ พอได้กินอยู่ พอได้ปิ้งกับตำบักหุ่งอยู่ นี่ โอเค เอา ฮะ โอ้ย เอามาย่างปลาขาวหน่อย ได้ปิ้ง พอได้ปิ้ง สุดยอด บรรยากาศ เกี่ยวเกี่ยวพี่น้อง นี่ โอ้ ฟังเสียงหัวหน้ากูเนี่ยเลยวะ
เออ คือน้ำลายนะ
นี่แต่ทางเขาด้วยก่อน ฮะ โอเค โอ้ ยังไงเถอะ เออ
ตอนนี้มันอยู่ขวดอะ ขวดมันก็เป็นแล้ว ไปเถอะพี่หาก่อน
โอ้ไงเนาะ แก่หนาว
ครับแค่เนาะ
เอา
คือนี้กินเอาเป็นที่เป็นบอก
โอ้ย
ว่าถามมาที่เนาะ
ของหมด
ตาม
แก่หนาวแก่หนาวพี่น้องแก่หนาว
หาเรื่องมือกล่อง
ไงสิเหรอ
ร้ายมือเลย
ได้เงินบ่ เนี่ยนี่ได้พูดจัน
ร่างกายบ่หายหลาย
อ่ะ
กินก็ว่าทำนี่แล้วจะได้สองศอกไป ทำนี่อะไรฮะ
อ๋อ
คือแล้วไปตัดเอง
มอเลยมอ ปลาห่วงปลาห่วงโอ้ยกินข้าวแซ่บ
เนี่ย
เนาะ
พอดีเนาะ
คนในเสียมาจะส่องสบู่เลย
หายไปไหน
เอาไปกินยก
เอาเก็บดอก
กินอย่างพันกินอยู่เนาะ มันคือย่างตอกเว้ย
มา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 
อยู่พอดีกินอยู่ ไอ้ซ้ำนี่ละพี่น้อง พอดีกี้ ไปตึกอีกอยู่ ปลาขาวเนาะ ปลาขาวมุ่นปลากด นี่ละอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สุดตอนนั้นละ ปิ่งตำหงแซ่บคือเก่า หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ยไม่อยากพลาด นี่ก่อนเฮาสิกินก็ต้อง
เกี่ยวพักก็ได้
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันเนาะให้มันกินน้ำ ปลาไว้หลายพี่น้องก็เลยเดี๋ยวไปไกลไปก็ตำหงมานี่
กินก็เมียงอะไร
ปีกปลาปล่อยปลา
วันก็หลายพี่น้อง สมพักก็มี
ปล่อยปลาก็ปีกปลา
เออเขียนเดี๋ยวไปกันละ
นี่เมียน
กินได้บ่
กินได้
มีต้นมันว่า
ปล่อยปลาก็
นี่ที่เล็ดที่เล็ดที่เล็ด ตำปลาแดกพี่น้อง เอามาเอามา ทีมงานเนาะ สวัสดีจัดฟาดบึ้ม ของเตี๋ยนี่ หนึ่งวันหลายพี่น้องหลายโอ้มีแต่ปลานี่ร้อนหนึ่งวันก็หลาย กินกินกินเอามาเอามา
อย่าว่าแต่อัน
นี่ครับพี่น้องตึงแห่ได้
นี่
ประมาณปานไหนดอก แต่พอได้กี่อยู่
ไก่มันจะเตะ
พัฒนาค่า จวด
โอ้ยยังหวัด
เอามา นี่ของแท้ จะได้รสชาติ แต่จะทวนเนี่ย ย่านดี แต่ไม่ยากเปลี่ยนเนี่ย มามาบรรยากาศสุดยอดเลย เอ้ของแท้เขา กินหลายคนหัวหน้าเรารีบอยู่ มาสั่นได้บ่
เอาสั่นครับ
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้รถกินขวดหน่อยขวด
เออไม่รู้เลยนะ
น้ำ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 
คิดมาได้
มามามากินน้ำกัน
ไป
ไข่ปลาไข่ปลา
แม่สิไปหมดจริงๆ มันบ่ได้ร้ายนั่นบ่ต้องใหญ่เลย คือที่แถวไหนแถวไหน
เออแบงค์สอง
ว่าต้องไป เพราะมันก้อนนี่ เขาก็มืออะไร ถ้าอะไรมาขายหนึ่งก็ถือว่า เอาแล้วก็ ถ้าจะมาดีใจแบบ
ครับ อีกเนี่ย อีกไหม อีกบ้างไหม ตัวหน่อยไม่รู้ วันหลายพี่น้องเลย เออ ชอบสีแล้วพี่น้อง
ฟังมุ่งก่อน
สีแล้วสีแล้วบางม่วงเลยนี่ของเต๋นี่ปลาเขื่อนนี่นี่ เออ เยอะ สุดขนาดเลย วันอะไร มีคนบ้างเนี่ยนี่ ได้ไหม
ใช่ไหม หรือ
เนี่ยมันบ้างเนี่ย
ไข่
ไข่อยู่ เออไข่อีหยังนี่
ไข่
เป็นตะผมแต่
ปลาไข่
ผมลม
ไข่ปลอม
บ่จักของแซ่บมันบ่เนาะ
ไข่ปลอมไข่ปลอม
แต่มันก้อยแล้วมันตอนนั้นได้
โอ้
นิดหน่อย
นี่ของแท้เด้อ นี่ เสียบมาขนาด เออ วันก็จะมันดังดีเนาะ
มันดีเว้ย
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง นี่กินบ้านๆ ตรงไอ้ตรงหน้าคือเก่า สวัสดีจะเป็นอย่างไร จำบ่ใช่บ่จำยังไงเนี่ย
เนี่ยแต่ว่าไก่
ไก่ปลา
ไก่ปลา นี่ว่าทุกอย่าง
ครบหมดเหรอ
ครบ ไก่ปลาครบ นี่
ครับ พี่ไอ้ผมว่าได้สองสามตัว
ขึ้นมา เขาเรียกว่า
หลายมื้อแล้วว่า
เพื่อนมันก็ไปหัว
แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มีโอกาสมา มา มากินข้าวปลา นะ ลงมือก่อนบัดนี้ แซ่บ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  นี่ เรื่องอะไรซ้ำนี่ละ <laughs> ว่าหนาวไหม ปลากำลังจะขึ้น มันขึ้นได้บ่ได้หรอก
ไปบอกกันอยู่เพื่อน
แล้วเนี่ยนี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีสวีดัสพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าที่ท้ายเขื่อน แจ๋วเนี่ยนี่